อันเกียบหัวขางเอียง
โอเคไปหนึ่งสองสาม
ครับ
เตรียมหัว รวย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  น้ำตก น้ำตกว่าน้ำตกพารวยว่าแม่นบ่
สวยงามครับ มาถวายปู่นะครับผม
รวย
โอ้ เย็น เย็นดีหลายแบบนี้
ไหลมาเทมาเนาะ
ถ้าไปยืนเมื่อวาน ย่างไก่แล้วยังกลับมา
ยังหาปลาหาหยังมาง่อย
หลายอย่างมันคือเป็นอย่างนี้
หาปลาทองมาง่อย
หาปลาทองมา
เอาดอกไม้ ดอกไม้มาใส่ ดอกไม้มาใส่ข้างขาง
ราคา
ดอกไม้มาใส่ข้างขางเห็นไหม ขางหูหน่อยๆ เห็นไหม
เอาบ้านตามเลยเนาะ
เนาะเนี่ยเนาะ
ดอกไม้มาใส่
เนี่ยดอกไม้ใส่หันหลังก็หัวใส่
เย็นก็มีน้ำ
นี่น้ำก็เย็นแล้วมั้ง น้ำตกนะครับ โอ้ เย็นมากเลยครับผม หอปู่จะได้เย็นๆ เงินจะได้ไหลมาเทมาเหมือนน้ำครับผม
ยินดีต้อนรับ
สวยงาม เดี๋ยวว่างเทิงเลยครับ มันมีหม่องสุบอยู่ เห็นป่ะ หม่องสุบมันน่ะ นี่อยู่หม่องสุบมันน่ะ ข้างหลังน่ะ ว่างลงซื่อๆ แม่นว่างซื่อๆ แม่น
ร่างกายคือ
ว่างซื่อๆ นี่แหละสวยงามบัดนี้ โอ้ ขาดยินดีต้อนรับ
ขาดยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับหอปู่ชีปะขาว
ไม่ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับหอปู่ชีปะขาว 998 ครับผม สวยงามเลยครับ
หล่อต้องอ่านแต่สีคือแล้วเรา
มันอยู่หม่องหั้นล่ะ เพิ่นร่างหม่องหั้นล่ะ
ไปไป
นี่เสี่ยจวนนะครับผม <laughs> สวยงามเลย โอ้ เขาอะไร
ไป
ครับแล้วครับ <laughs> สวยหลายแบบนี้ โอ้ ครับ ครับ ถูกหวยทุกคน <laughs> นี่ก็จะเป็นรถเสี่ยจวนนะครับผม 4652 นะครับผม นี่ก็เป็นทะเบียนรถของเสี่ยเอก 225 นะครับผม
ราคาน้ำตกนี่